สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการทิศทางประชาธิปไตยนะครับแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยวันนี้นะฮะขอต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยแล้วก็ที่นี่ด้วยนะครับเข้าสู่บรรยากาศของทิศทางประชาธิปไตยแต่ว่าเป็นแบบฉบับของงานนิทรรศการคนเดือนตุลาคมนะครับซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยก็จะนำมาแสดงในวันนี้ด้วยเป็นนิทรรศการที่จัดขึ้นเป็นเรื่องเล่านะครับ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก และก็ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เหตุการณ์ครั้งที่ผ่านมาก็นำมาจัดแสดงนะครับวันนี้มีเรื่องราวทั้งนิทรรศการและก็เป็นคำเขียนเป็นบทกวีต่างๆซึ่งก็บอกได้เลยว่าน่าจะเป็นข้อสรุปและก็บทเรียนที่ดีที่ทำให้ พ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับและก็คนที่มาร่วมงานเป็นสักขีพยานในวันนี้เนี่ยได้ร่วมรำลึกเหตุการณ์ไปด้วยกันนะครับแล้วก็งานเนี่ยต้องบอกว่าที่ช่อง Peace ที วีของเราเนี่ยจัดนิทรรศการแบบนี้นะครับเชิญให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้เข้ามาดูกันตั้งแต่วันนี้ที่มีการเปิดงานนะครับและอีกสักครู่เนี่ยฮะในวันนี้นี่แหละครับรอคอยอีกสักแป๊บหนึ่งจะมีการเปิดงานแล้วก็จัดยาวไปให้คุณผู้ชมได้ดูกันถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้เลยนะครับก็เป็นการรำลึกถึงบุคคลสำคัญและก็เวียชนนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับจนทำให้เราเนี่ยมีการต่อสู้และก็เดินทางกันมายาวไกลถึงวันนี้ด้วยนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าในงานของเราเนี่ยถ้าเกิดมานะฮะคนที่นี่ด้วยจะได้ชมกับภาพนิทรรศการที่จัดขึ้นนะครับทางด้านหลังของผมก็จะเป็นวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับแล้วก็ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็อยู่ข้างเคียงกันนะครับด้านหลังก็จะมีบทกวีนะครับแล้วก็คำเขียนต่างๆที่ได้เขียนบันทึกเหตุการณ์ขึ้นนะครับมีการประเมินและก็สรุปเหตุการณ์สำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเหตุการณ์สำคัญสองครั้งที่ผ่านมานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี วี ที อาร์ นะครับให้ พ่อแม่พี่น้องทางนี้ด้วยได้ดูไปพร้อมกันแล้วก็ที่บ้านก็น่าจะได้ดูด้วยนะครับใครที่เดินทางมาไม่ทันวันนี้เนี่ยก็ยังมีโอกาสได้รับชมการผ่านทางด้านจอใหญ่ด้านหลังเลยครับจะมีจอใหญ่อยู่ทั้งเหตุการณ์เก่าๆนะครับที่เป็นภาพขาวดำตั้งแต่สมัยก่อนเลยนำมาจัดเรียงแล้วก็เป็น ลักษณะเหมือน สกู๊ปเหมือนกับ สารคดีสั้นๆฉบับหนึ่งนะครับที่จะเล่าเรื่องราวเหตุการณ์สำคัญและก็มีภาพเก่าๆที่ยังเป็นขาวดำกันอยู่เลยตัดให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับและสมัยใหม่เนี่ยต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่จะทำให้เราสามารถล้ำลึกไปได้กับเด็กรุ่นใหม่กับคนรุ่นใหม่ด้วยเป็นภาพที่ มีบางช่องบางรายการนะครับแล้วก็คนรุ่นใหม่เนี่ยที่สำนึกใน ระบอบประชาธิปไตยรักในระบอบนี้เนี่ยได้จัดทำขึ้นให้ทุกคนเนี่ยได้ดูด้วยเป็นภาพสมัยใหม่ซึ่งดูแล้วเข้าใจง่ายมากนะครับวันนี้เนี่ยก็จะมี บุคคลสำคัญเป็นวิทยากรและก็ผู้ดำเนินรายการที่นี่ด้วยนะฮะทั้งสี่ท่านมากล่าวเปิดงานแต่ว่าเดี๋ยวจะยกยอดการเปิดงานไปในช่วงท้ายนะครับเป็นคุณจตุพรพรหมพันธ์คุณหมอเหวงนะครับเป็นดรวิโชติแล้วก็อาจารย์ธิดาเดี๋ยวช่วงท้ายเจอกันนะครับกับการเปิดงานหน้าตัดริบบิ้นในวันนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยฮะอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านนะครับแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องที่มาในงานนี้ทุกคนนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับคุณจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชด้วยครับ
พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน ความจริงนิทรรศการเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งท่านอาจารย์ธิดาและคณะเป็นผู้ริเริ่มในการดำเนินการกันนั้น ความตั้งใจประสงค์ก็คือจะเปิดเล็กๆ แต่เนื่องจากว่าเรามีรายการทิศทางประชาธิปไตยไทย ก็ถึงไหนถึงไหนเนี่ยนะครับ เล็กๆนปช.ก็ไม่อยู่แล้ว นะครับ วันนี้ก็เปิดเต็มกันไปเลย ความเป็นจริง พวกเราเนี่ยนะครับ ทั้งหมดได้พูดบทเรียน จากทั้งสองเหตุการณ์ เมื่อหลายวันก่อนถ่ายทอดกันผ่านแต่ละรายการร่วมหกชั่วโมงเต็ม ผมเรียนกับพี่น้องว่า ประวัติศาสตร์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า และที่เราต้องไม่ละเลยก็คือพฤษภาธมิฬ พฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และเมษาพฤษภา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ความจริงเนี่ยนะครับ การฆ่าคนกลางใจเมืองกรุงเทพมหานคร ก็อยู่ในเดือนตุลาและเดือนพฤษภาจากสองเหตุการณ์ สี่ครั้งเป็นประวัติศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุด ประวัติศาสตร์ สิบสี่ ตุลาคมได้สอนอะไรครับ ได้สอนเราว่า เมื่อนิสิตนักศึกษาประชาชน นักเรียนกรรมกรชาวนา ร่วมมือกันเมื่อไหร่ ไม่ว่าผู้มีอำนาจนั้นจะเป็นใครก็ตาม ครองอำนาจมายาวนานเท่าไหร่ก็ตาม ท้ายที่สุดจะแพ้ด้วยพลังของประชาชน จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า รัฐบาลของจอมพลถนอม ซึ่งตัวจอมพลถนอมนั้นเป็นนายกสองรอบ รอบแรกก็คือตอนที่จอมพลสฤษดิ์ยึดอำนาจจากจอมพลป สองพันห้าร้อย จอมพลสฤษดิ์ไม่เป็นนายกรัฐมนตรีเอง ให้จอมพลถนอมเป็น จอมพลสฤษดิ์เนี่ยนะครับอยู่ นะครับมายึดอำนาจอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยสอง อยู่ครบวาระสี่ปีแล้วก็ตาย จอมพลถนอมเนี่ยนะครับก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อ จนกระทั่งถึงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก จอมพลถนอมเป็นนายกยาวนานสองรอบร่วม สิบสอง ปี ก็ไม่มีใครคาดคิดว่า บวกกับอำนาจของจอมพลสฤษดิ์ก็ปาเข้าไปสิบหกปีนั้น จะมาพ่ายแพ้ด้วยพลังนิสิตนักศึกษาชาวนากรรมกรได้ สาระหลักก็คือว่า เหตุการณ์ อันไม่ชอบธรรมที่ประชาชนรับไม่ได้ คือการใช้เฮลิคอปเตอร์ของทางราชการ ไปล่าสัตว์ที่ทุ่งใหญ่นเรศวร เอาดาราไปตั้งแคมปิ้งเนี่ยนะครับ ล่าสัตว์เสร็จกินไม่หมดใส่ซากสัตว์ บรรทุกเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ไปตกที่จังหวัดนครปฐม มีคนตายพร้อมกับซากสัตว์ เป็นข่าวใหญ่กันไปทั่ว ความจริงเนี่ยนะครับ ประชาชนเริ่มมีความไม่สบายใจ แต่ที่มันกลายเป็นชนวนก็คือว่า กลุ่มคนรุ่นใหม่ของมหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้พิมพ์หนังสือเรื่องมหาวิทยาลัยไม่มีคำตอบ โดยการพาดหัวว่ามติสภาทุ่งใหญ่เนี่ยนะครับมีมติต่อ อายุ อีกหนึ่งปี ซึ่งเป็นการต่ออายุทางราชการให้กับจอมพลถนอม อธิการบดีในพศนั้น ก็เป็นอธิการบดี ที่ผู้มีอำนาจคือความจริงก็เป็นคนใกล้ชิดจอมพลประภาสจารุเสถียร ดร.ศักดิ์ผาสุกนิรันดร์ ก็ประกาศลบชื่อ นักศึกษาทั้งเก้าคน จึงเป็นชนวนเหตุเรียกร้องให้มีการคืนสถานภาพ ให้กับนักศึกษาทั้งเก้าจากรามคำแหงก็ไปร่วมมือกับศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย แม้ว่าต่อมาจะมีการคืนสถานภาพ ให้กับนักศึกษาทั้งเก้าคน แต่เหตุการณ์มันได้ลุกลามนำไปสู่การเรียกร้องรัฐธรรมนูญ และจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ก็คือการไปจับนักศึกษาที่แจกใบปลิว รวมกระทั่งเนี่ยนะครับคนอาชีพอื่นรวมกันเป็นสิบสามคนนั้น กลายเป็นสิบสามกบฏ ในพศนั้นเนี่ยนะครับ การข่าวของรัฐบาลในขณะนั้น คนร้อยก็บอกว่าคนพันก็บอกร้อย คนหมื่นก็บอกว่าพัน คนแสนก็บอกว่าหมื่น คนหลายแสนแล้วจอมพลประภาสยังได้รับรายงาน ว่ามีคนมาชุมนุมเพียงแค่สามหมื่นคน จนกระทั่งพูดเปล่งวาจาออกมาว่า จะวัดคนจากเรือนหมื่นเห็นทีจะยาก ประชาชนก็จึงจัดให้เลยมืดฟ้ามัวดิน ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ นำพาไปสู่การประทะความจริงเรื่องราวจบแล้ว จนเกิดวันมหาวิปโยค ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจอมพลถนอมจอมพลประภาส แม้กระทั่งบุตรชายพันเอกณรงค์กิติขจร ก็ต้องเนรเทศตัวเอง ออกนอกประเทศ ถึงขนาดที่พูดกันว่า อย่าว่าแต่เก็บเสื้อผ้าเลยเก็บกางเกงในก็เก็บไม่ทัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การสละชีวิตของวีรชนในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก กว่า เจ็ดสิบ ชีวิต ได้รับพระราชทานเพลิงศพที่ท้องสนามหลวง อย่างยิ่งใหญ่ ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เก็บศพวีรชนไว้หนึ่งปี ได้มีพระบรมราโชวาท ให้คนรุ่นหลังได้เอาเยี่ยงอย่างวีรชน สิบสี่ ตุลาคม สิบสี่ ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสิบแปด อีกปีหนึ่งนั้น ได้มีการวางศิลาฤกษ์ จัดสร้างอนุสาวรีย์วีรชน สี่แยกคอกวัว ซึ่งเป็นที่ทำการเนี่ยนะครับของพันเอกณรงค์ และก็ถูกเพลิงไหม้ในเหตุการณ์นั้น ไม่มีใครบอกว่า สิบสี่ ตุลาคมเป็นพวกเผาบ้านเผาเมืองเนี่ย สถานที่ตั้งอนุสาวรีย์วีรชนนั้น สมเด็จพระสังฆราชเวลานั้น และนายกรัฐมนตรีขนาดนั้นคือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ได้วางศิลาฤกษ์ แต่การก่อสร้างต้องมาหยุดลงเพราะเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ความจริงเรื่องราวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก จนถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีเรื่องราวมากมาย มีการฆ่าผู้นำชาวนา อย่าง ผู้เฒ่าอินถา มีการฆ่าด็อกเตอร์บุญสนอง นะครับฆ่าแสงรุ่งนิรันดรกุล และก็ฆ่าคนอีกเป็นจำนวนมาก บทเรียนที่แสนเจ็บปวดก็คือว่า จากชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ถูกเรียกขานว่าวีรชน วีรบุรุษ ฝ่ายอำนาจเดิมฝ่ายขวาเดิม ค่อยๆแซะกระบวนการนักศึกษา แยกประชาชนมาเป็นลูกเสือชาวบ้านบ้าง มาเป็นกลุ่มแม่บ้านนู่นแม่บ้านนี่ เป็นกลุ่มนวพลบ้าง แยกนักเรียนอาชีวะ มาเป็นกลุ่มกระทิงแดงบ้าง และก็มีการสร้างชนวนต่างกรรมต่างวาระหลายครั้ง ด้วยการเดินทางกลับมา ของจอมพลถนอมบ้างของจอมพลประภาสบ้าง จนกระทั่ง ก่อนเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นั้น สภาพการเนี่ยนะครับของศูนย์กลางนิสิตถูกแยกสลาย พูดง่ายว่าประชาชนก็ถูกปลุกออกไป นักเรียนอาชีวะก็ถูกปลุกออกไป เมื่อจอมพลถนอมเดินทางกลับมายังประเทศไทยด้วยการบวชเป็นสามเณร พนักงานการไฟฟ้าสองคนไปติดป้ายการต่อต้านการกลับมาของจอมพลถนอม ถูกแขวนคอตายที่จังหวัดนครปฐม นักศึกษาที่ชุมนุมที่สนามฟุตบอลในธรรมศาสตร์ ก็ชุมนุมการต่อต้านการกลับมาของสามเณรถนอม และก็ได้มีการแสดงละครล้อเลียน ได้มีการแต่งหน้า ภาพคนที่แสดงว่าเป็นคนถูกแขวนคอนั้น ให้มีสีหน้าเหมือนกับองค์รัชทายาท ข้างนอกนี่ปลุกระดม บอกว่าพวกที่ชุมนุมในธรรมศาสตร์คือพวกล้มสถาบัน พวกที่ชุมนุมในธรรมศาสตร์เป็นพวกคอมมิวนิสต์พวกขายชาติ เป็นพวกคนยวน เหตุผลเพราะเป็นคนยวนเพราะว่ากินเนื้อหมา ในธรรมศาสตร์มีอุโมงค์ และเนี่ยครับใครมีสภาพเวลานั้นเนี่ยครับเป็นยุคว่าผมยาวเสื้อยืดเกงยีนรองเท้ายางสะพายย่าม เป็นพวกคอมมิวนิสต์ เป็นพวกที่ต้องจัดการ สถานีวิทยุยานเกราะนะครับและรวมกระทั่งการปลุกของกลุ่มต่างๆที่ลานพระบรมรูปทรงม้า ก่อนเกิดเหตุการณ์ หก ตุลาคมนั้นได้สร้างความชิงชังให้เกิดขึ้นอย่างถึงที่สุด ไม่มีใครคาดคิดว่า รุ่งสางของ วันที่ หก ตุลาคมความจริงเป็นเช้ามืด จะมีการใช้กำลังของตำรวจตระเวนชายแดนและตำรวจในขณะนั้น เป็นหลัก ได้ยิงปืนเข้าใส่ ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผมเองเนี่ยนะครับ ยังเป็นเด็กแต่ว่าได้เห็นเหตุการณ์หลายอย่าง โทรทัศน์ช่องเก้าเวลานั้นได้รายงานเห็นภาพ ว่ามีนักศึกษาออกมามอบตัวเพราะไม่ได้กระทำผิดแต่ถูกมวลชนแย่งตัวไป และก็ทุบตีซ้อม และก็ยังไม่ตายทีก็จับแขวนคอกับต้นมะขามสนามหลวง เอารองเท้ายัดปาก และขณะนี้ครับเอาเก้าอี้ฟาดเนี่ยนะครับห้อยตรงเตงไปตรงเตงมา คนไทยด้วยกันที่อยู่รอบปรบมือชัยโยโห่ร้อง ส่งเสียงเชียร์การแขวนคอ คนไทยด้วยกัน เพราะถูกปลุกว่าไอ้คนที่แขวนคอนั้นเป็นคนยวน เป็นคนล้มสถาบัน บางร่างนี่นะครับยังไม่ตาย มาวางที่พื้นถนนเอายางรถยนต์มากองกอง และจุดไฟเผาทั้งเป็น รอบข้างก็ชัยโยโห่ร้อง บอกว่าได้เผาคนยวนและได้เผาคอมมิวนิสต์แล้ว ได้เผาคนที่ทำลายสถาบันแล้ว และภาพที่คนไทยได้เห็นก็คืออะไรครับ กรณีจารุพงษ์ทองศิลป์ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต ถูกยิงตายและก็ถูกนี่นะครับบุคคล เป็นลูกเสือชาวบ้าน เอาผ้าขาวม้าผูกคอและก็เดินลากไป ทั่วสนามฟุตบอลธรรมศาสตร์ จนกระทั่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์หกตุลาบอกว่า หญ้าทุกต้นของสนามฟุตบอลธรรมศาสตร์ได้ซับเอาเลือดของจารุพงษ์ทองศิลป์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเหตุการณ์อันนี้มันได้สร้างความคับแค้นให้คนมากมาย จากวีรชน ที่ได้แสดงการต่อสู้มีวีรภาพวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ เวลาผ่านไปสามปีกลายเป็นคนชั่วคนเลว กลายเป็นคนที่ต้องถูกฆ่า ไม่น่าเชื่อว่าประเทศเป็นอย่างนั้นได้ นักศึกษาส่วนหนึ่งก็ถูกจับ ส่วนหนึ่งก็ถูกไล่ล่าเนี่ยนะครับ อย่างที่พวกเราโดนเนี่ยนะ จึงตัดสินใจจับนะครับหนีเข้าป่าจับอาวุธ ร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ เกิดสงครามเนี่ยนะครับยาวนานจะว่ากลางเมืองก็ไม่ได้เพราะเต็มประเทศไทย และขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องนี้มาจบลงเนี่ยนะครับตรงที่ว่า หกสิบหกทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม รวมกระทั่งกระแสเนี่ยนะครับของกลุ่มชาติคอมมิวนิสต์เอง ที่มหาอำนาจด้วยกันนั้นเป็นปัญหาห้วงเวลาที่พอดี แต่มันสะท้อนให้เห็นว่าผู้นำเนี่ยนะครับในขณะนั้น ไม่ว่าจะเป็นพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ ซึ่งมาเป็นนายกต่อจากรัฐบาลหอยนั้น ก็มีทัศนะที่เป็นบวกกับนิสิตนักศึกษาประชาชน ก็เข้ามาเป็นนายกก็ปล่อยหมด ปล่อยนักศึกษาพาไปกินข้าวบ้านไม่เป็นศัตรูกัน ส่งต่อมาถึงรัฐบาลพลเอกเปรม มาร่วมพัฒนาชาติไทย จากที่ฆ่ากันตายปีละจำนวนเนี่ยนะครับนับกันไม่ถ้วน ฝ่ายเจ้าหน้าที่วัดพระศรีมหาธาตุทุกปี ฝ่ายเนี่ยนะครับนักศึกษาประชาชนจับอาวุธอยู่ในป่า ก็จัดพิธีศพตามป่าเขาลำเนาไพร ซึ่งหลังจากเหตุการณ์เนี่ยนะครับก็มีการเข้าไปขุดศพทำพิธีสร้างอนุสรณ์สถานในแต่ละสมรภูมิมากมาย ผมไม่คาดคิดว่า เหตุการณ์นี้นะครับจาก สิบสี่ ตุลาคม หนึ่งหก จนกระทั่ง หก ตุลาคม หนึ่งเก้า จะเกิดพฤษภาธมิฬ พฤษภาธมิฬนี้ก็ไม่ได้แตกต่างกัน เวลาที่จะปลุกฆ่ากัน ก็อ้างว่าคนที่ชุมนุมนั้นเป็นพวกไม่รักชาติ พวกล้มสถาบันอย่างไรก็ต้องฆ่า จาก เจ็ดสิบ กว่าศพ สิบสี่ ตุลาคม หนึ่งหก หก ตุลาคม หนึ่งเก้า เนี่ยนะครับกว่า สี่สิบ ชีวิตที่ตายในวันนั้น และก็หลังจากนั้นกันอีกมากมายนั้น มาอีกเนี่ยนะครับตาย สี่สิบ สูญหายกว่า สี่สิบ กว่า แปดสิบ ชีวิตในเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ ก็แบบเดิมๆท้ายที่สุดก็คือคนที่ตายก็คือประชาชนคือนักศึกษา และก็จบลงเนี่ยนะครับ ไม่มีคนผิด แต่สิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็เวลาถัดจากนั้นก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่คนตายมากที่สุด นับตั้งแต่ สิบสี่ ตุลาคม หนึ่งหก หก ตุลาคม หนึ่งเก้า พฤษภาสามสามห้า ยังไม่เท่ากับเมษาพฤษภาปี ห้าสาม นั่นคือร่วมกว่าร้อยชีวิตบาดเจ็บกว่า สองพัน ชะตากรรมเหล่านี้ครับ จึงเป็นเหตุทำให้เราเนี่ยนะครับได้พูดมาโดยตลอด ว่าเราจะต้องสืบทอดเจตนารมณ์ของวีรชน ในทุกเหตุการณ์ เพราะสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะทำได้ นั่นคือ การสืบทอดเจตนารมณ์ สืบทอดอุดมการณ์ประชาธิปไตย ว่าประเทศไทยนั้น เราต้องไม่ลืมวีรชนเหล่านี้ เพราะถ้าวันหนึ่งนั้น เราได้ละเลย เราได้ลืมวีรชน เราต้องเจอเหตุการณ์เหมือนกับสี่เหตุการณ์ใหญ่ในประเทศไทยอันนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านอาจารย์ธิดาและคณะ ได้จัดกิจกรรม เป็นนิทรรศการณเนี่ยนะครับ หน้าร้านกาแฟ แห่งนี้นั้น ผมเองก็เห็นความตื่นตัวของ กระบวนการนิสิตนักศึกษา ที่จัดในรั้วมหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะเป็นธรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์ ลำปางเชียงรายและหลายมหาวิทยาลัย ความจริงสมัยผมอยู่ที่รามคำแหงนั้น ได้จัดงานเนี่ยนะครับรำลึกคนมาร่วมงานแต่ละปีกันเป็นหมื่นทุกครั้งคราวไป และเนี่ยนะครับจัดเป็นสัปดาห์ ฉายภาพเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม หนึ่งหก หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งมีภาพตามหลังจากผู้สื่อข่าวต่างประเทศมากมาย เพราะฉะนั้น ในวันนี้พวกผมทุกคนนั้น เรามีความปรารถนาให้บ้านเมืองนั้นเป็นประชาธิปไตยที่ถูกต้อง ไม่ปรารถนาให้เหตุการณ์ ฆ่าประชาชน ฆ่านิสิตนักศึกษาอย่างอำมหิตนั้น ได้เกิดขึ้น กลางใจเมืองกรุงเทพมหานครกันอีก รวมกระทั่งที่ใดก็ตาม ภาพเหตุการณ์เหล่านี้เป็นประวัติศาสตร์ที่เรามิอาจที่จะลืมเลือนได้ เป็นประวัติศาสตร์ที่ยังจะต้องเดินหน้ากันต่อไป เพราะทุกเหตุการณ์ คนที่ฆ่าประชาชนไม่เคยต้องได้รับโทษแม้แต่เพียงกรณีเดียว เพราะฉะนั้น เราจึงมีภารกิจ ที่สำคัญก็คือว่าการทำความจริงให้ปรากฏ และการสร้างความสุขเดียว ให้กับบรรดาวีรชน ให้บังเกิดขึ้นมาได้นั้น คือการยืนหยัดสืบทอดเจตนารมณ์ของเขาเหล่านั้น จะต้องไม่ให้วีรชนในแต่ละเหตุการณ์ เขาได้ตายเปล่า เขาได้ตายฟรี เอาคนผิดมาลงโทษไม่ได้อยู่แล้ว แต่ เราสามารถสืบทอดเจตนารมณ์ ของเขาเหล่านั้นได้ เพราะฉะนั้นครับ สาระสำคัญหลักของนิทรรศการ รวมกระทั่งภาพปรากฏต่างๆนั้น สิ่งที่มากกว่าความ เป็นภาพ ไม่ว่าภาพที่เป็นนิทรรศการ รวมกระทั่ง ภาพที่เป็นวีดิทัศน์ เป็นวิดีโอ นั่นคือ คุณค่าของประวัติศาสตร์เหล่านี้ เราจะเห็นทุกครั้งว่า คนหกตุลาคมหนึ่งเก้าซึ่งเจ็บปวดที่สุด เพราะ เผาถูกเผาทั้งเป็น ถูกจับแขวนคอ และเมื่อฆ่าแล้วก็ถูกตามจับที่เหลือเข้าป่า ไม่มีโอกาสมาจัดงานรำลึก เขาจะมีความรันทดเจอกันต้องร่ำให้กัน สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งถ้าศึกษาประวัติศาสตร์ที่ผมพยายามหลีกเลี่ยงที่อธิบายบุคคล เพราะบุคคลหลายคนได้ทรยศต่ออุดมการณ์ของ สิบสี่ ตุลาคม พฤษภาธมิฬ หลายคนได้ทรยศต่ออุดมการณ์ของพฤษภาธมิฬ เราเนี่ยนะครับเป็นบุคคล ที่ยังเหลืออยู่ และที่ถูกประณามเพราะเราไม่เคยเปลี่ยนแปลง เราสืบทอดเจตนารมณ์ของวีรชนอย่างไร เราก็ยังยืนหยัดอย่างนั้น นั่นคือการต้องการนำพาประเทศไปตามเจตนารมณ์ของผู้พลีชีพเหล่านี้ เพราะฉะนั้นนิทรรศการ ที่เกิดขึ้นนั้น แม้ว่ามันอาจจะไม่อลังการ แต่มันทรงคุณค่าในทางประวัติศาสตร์ เพื่อที่เราจะได้กำหนดปัจจุบันและอนาคตที่งดงาม เพราะฉะนั้น ครบรอบ สี่สิบสาม ปี สิบสี่ ตุลา สี่สิบ ปี หก ตุลา รวมกระทั่งเนี่ยนะครับพฤษภาธมิฬ เมษาพฤษภาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผมจะจบลงตรงที่บทกวีของจิตรภูมิศักดิ์ ซึ่งเป็นบทกวีแปลจากบทกวีต่างประเทศและมีความเป็นอมตะว่า เพื่อลบรอยคราบน้ำตาประชาราษฎร์ สักพันชาติจักสู้มวยด้วยหฤหัน แม้นชีพใหม่มีเหมือนหวังอีกครั้งครัน จักน้อมพลีชีพนั้นเพื่อมวลชนขอบพระคุณมากครับ
จบไปแล้วนะครับกับประธานนปชคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับ